สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงจะพาไปลองทำหมึกกระเทียมพริกไทยแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดูอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีกระเทียมสับ รากผักชี ซอสปรุงรส น้ำมันหอยพริกไทยดำน้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำมันพืช แล้วก็หมึกพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเราเอาพริกไทยดำไปคั่วก่อนมันจะได้หอมๆคั่วแล้วเอาไปโขลก เอาละหอมได้ที่แล้ว เอาละน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราเอาหมึกไปลวกก่อน เวลาผัดน้ำมันจะได้ไม่เยอะน้ำจะได้ไม่ออกมาเยอะจะได้ไม่แฉะ ใส่ลงไปเลย เพราะเวลาผัดน้ำจะได้ไม่เยอะเราจะได้ผัดแห้งๆ เอาละลวกแค่พอตึงๆพอ เดี๋ยวเราเอาไปลงน้ำแช่น้ำเย็นไว้ก่อน จะได้กรอบๆ ทุกอย่างพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่า น้ำมันพืชใส่ไป กระเทียมใส่ไป รากผักชีใส่ไป เจียวไปเรื่อยๆจนหอมเลยไฟไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวจะไหม้ เอาละกระเทียม หอมเหลืองแล้ว หมึกลงไปเลย ปรุงรสเลยด้วย ซอสปรุงรสใส่ไป น้ำตาลทรายใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน ปรุงรสได้ตามความต้องการเลยรับประกันอร่อยแน่นอน น้ำมันหอยไปใส่ไป พริกไทยใส่ไป ทุกอย่างใส่ได้ตามต้องการ เอาละเป็นอันว่าเสร็จ ง่ายๆ เอาละเดี๋ยวเราไปโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวแล้วแต่งหน้าด้วยผักชีหน่อย เป็นไงบ้างครับหมึกกระเทียมพริกไทยแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว ปรุงรสชาติให้ได้ตามต้องการรับประกันอร่อยแน่นอนหากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ลุงแหน่เด้อลุงจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้บ๊ายบาย